นะ
พวกนี้เมื่อกี้เหลวมากข่มขู่เราเราไปบอกผู้กองอู ให้หนึ่งสี่เจ็ดกับสองห้าแปดไปจับพวกนี้ให้หมดเลยดีไหมล่ะพี่รอง
เปล่าประโยชน์ พี่รองทำผิดไปแล้ว จับจุดอ่อนพี่ได้ พวกมันไม่ปล่อยพี่ไว้แน่
พี่รองไม่ต้องกลัว พ่อบอกว่า ผิดแล้วรู้สึกนึกสมควรให้อภัย เพียงแต่พี่ยอมมอบตัวคิดว่าพวกเขาต้องให้อภัยพี่
เฮ้ย พี่มอบตัวไม่ได้ กว่าพี่จะมีฐานะการงานอย่างทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลย ถ้าหากพี่ไปมอบตัว พี่จะหมดสิ้นทุกอย่างไป
กอบโกยไปมากมายเพื่ออะไร ฉันเชื่ออยู่คำพูดหนึ่ง คนที่ทำชั่ว ต้องรับกรรม